เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Home Sweet Home เกมที่ดีที่สุดในโลกนะครับผม วันนี้เราจะเล่นเป็น Survival นะครับ มาเกรียนฆาตกรกันนะครับผม หรือหรือจะโดนฆาตกรเกรียนก็ อันนี้ก็ต้องดูเอาในเกม เออเนื่องจาก เวลเพิ่งอัพเมื่อกี้ครับก็เลยได้มอแล้วหนึ่งเราทำการ เปิดก่อนเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยนะครับผม ไป อะ เอาค้าง อุ้ยของ แม่ถือว่าเป็นของที่ดีมากๆเลยนะฮะ โอ้ของม่วงเฉย แสดงว่าวันนี้เนี่ยเป็น ต้องเลิกงามยามดีแน่นอน เราทำการไปเกมแรก รอห้องสักครู่นะครับผมไว้เจอกันอีกทีตอน เอ่อหาห้องเจอนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มากดเริ่มไป มาดูซิว่าฆาตกรจะ โหดสักแค่ไหนนะครับผม ส่วนแมปแมป อย่างที่เห็นน่าจะเป็นแมปหนองน้ำนะครับ อ่าจริงด้วย อุ้ยเปิดเปิดประตูก่อน คือเกมเนี้ยเปิดมาต้องเปิดประตูก่อนนะฮะ เดี๋ยวฆาตกรพังหมด โอเคเพื่อนเปิดแล้ว เดี๋ยวผมทำการเปิดโซนนี้หมดเลย โอเค ว่าแต่บ้านใหญ่เนี่ยเปิดยังเนี่ย โอเคเปิดแล้วสวย ใจเย็นพี่น้อง ไปแล้วจ้า ตามว่ะ เพื่อนมันมาเพื่อน มาแล้ว <laughs> เพื่อนเพื่อนมันอยู่แถวนั้นเพื่อน โอเคเราก็ทำการฟาร์มหีบไม้นะฮะ หีบสีทองนี้เพื่อทำการหาของสวดครับ โอเค ได้ทูบ ได้ทูบ อุ้ย ผีไล่ ผีไล่ โอ้ สวย มี มี อ๋อ เพื่อน เพื่อน เพื่อนมีละ งั้นเราก็ต้องไปอีกที่หนึ่งนะฮะ เอาตรงศาลาดีกว่า นี่ไง มีกล่องยิงนะ ฆาตกรจะไม่โหดนะฮะ อืม สวย ตะปูสวย โอเค แล้วทำอันเอาตะปูมา ตะปูสังควานอน มา เอาเฮียใครทำร้ายเนี่ย <laughs> อุ้ย โอ้ย เอาเรื่องเกิน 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 มาดิครับ ทั้งวันอะ ทั้งวัน ทั้งวัน ชื่นชมไปสมฤทัย เข้าตู้ เอ้ย เขาทุบ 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 เข้าโอ่ง <laughs> เอาเรื่องนะ เฮ้ย มันมา <laughs> มันมาแล้ว โอ้ย เขาดัก เขาดัก โห เสียเบอร์ไทม์เลย โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ต้อง ต้องสวด ต้องตั้งบทสวดเพิ่มละ จุ่มอยู่ตรงนี้แหละ แม่ง ไม่ยอมก็ก้าวกันไว้เลย
ทยมะพันธนะปกาสจัง สัพเพตวาปิศาจยวะ อาละวะคาทายโยปิยะ ตังทิสวาสัพพยัคฆะปะลา
ว่าหาย เอาเรื่องเกินเลยแคมผีผีแคมเกิน โอ้ แคมเกิน เกินไป อุ้ย Energy Drink หายาก่อนตอนเนี้ย ยา <laughs> ขอยาก่อน จะแตกแล้ว เขาแคมป์เครื่องนั้นเกิน แต่จะโทษเขาไม่ได้ ไอ้พวกนี้มันทำเสร็จเลยเว้ย มันไม่ยอมเก้าเก้า ผมว่าผมแย่แล้วว่ะ ตึงเฉย ว่าฆาตกรมันจะเล่นงูปลาปลาแล้วนะ ทำเกมตึงเฉย ไอ้พวกนี้เอาแตก <laughs> มีตะปูอยู่ตรงนี้ฮะน้องๆ เอาไปสวดจนตายเลยเหรอ โอ้เพื่อนเอ้ย ผมไม่ช่วยไม่ได้ฮะ โดนจิ้มเดี๋ยวเอ้ยสวยสวยสวย เจอยาเจอยา สวย ไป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  โยนใส่หน้าหนึ่งสเต็ปครับน้องๆ เอ้ยเฝ้าเกิน เดี๋ยวผม หากล่องทองก่อน เฮ้ย อาจจะสามารถ แฝงตัวเข้าไปได้นะฮะ เฮ้ยเขาเห็นเขาเห็นเขาเห็น เขาตามเขาตามมาดีมาดี ให้เขามา เจอทูบเจอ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 ทูบเจอทูบ อุ้ย ใครวิ่งเล่นแถวนี้ครับน้องๆ ใครปิดประตูครับน้องๆเปิดไว้ เดี๋ยวไม่มีที่เล่น เฮ้ยเขาเจอเขาเจอเจอเจอย่อ <laughs> ย่อย่อ โอ้โหเกิน ทำการเปิดบทสวดตรงนี้เลยนะครับผมตรงนั้นแคมป์ เจอคนแคมป์หนึ่ง อี เอ
ปปาทนะภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาลาโยปิยะคัดคังทรปัตตังทิสวาสเพยขา
ยังกดดันฆาตกรฮะ ให้เขามาก็ให้เขามา ไม่มาเฉย ก็ปั่นสิฮะ
อายะปภาทนะ
อะไรเราอะไรเราอะไรเรา แคมป์แคมป์หมาคนแคมป์หมา คนแคมป์ต้องเจอ ก็ให้เขามาก็ให้เขามา ทำการพันสายสิญจน์กัน พันสายสิญจน์หนึ่งสเต็ป เอาว่ะเพื่อนสตันว่ะ
สัจจะสพเพทวาปิศาจ ทยมพัฒนาภกสัจจะสพเพทวา ทยมพัฒนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจยวะ
เพื่อนเอ้ยเพื่อนมันมา อ้าวเสียบตาเสียบตา ตาบอดเลยใช่ไหม ทำเกินผี เขามาก็เขามา ผีแคมเกิน
สัจจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะ ทยมพัฒนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจ ทยมพัฒนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทาย ทยมพัฒนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
มาเพื่อน เพื่อนโอ้โหสัตว์นั่งไปอย่างนั้นโอ้โหลดไปอย่างเยอะ
สพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังตลปัตตังทิสวาสพเพ
ใช้หูฟังให้เป็นประโยชน์ดิเพื่อน
ทยมพัฒนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
เอาเฮีย
ทยมพัฒนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังตลปัตตังทิสวาสพเพขาปลายันติ
มาช่วยกูสวดหน่อยดิเพื่อนเออ
วชิราวุธังเวสวรรณสกตาวุธังอารวกัสสะทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเขทิสวาสพเพขาปลายันติทยมพัฒนาภกสัจจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะขัดขังตลปัตตังทิสวาสพเพขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสกตาวุธังอารวกัสสะ
ปันอยู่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  อ้าแตกอ้าวอ้าวย่อย่อย่อ ให้เขามาก็ให้เขามาก็ให้เขามา มาดิวะ ก็ให้เขามา แคมเกินผีแคมเกินมันต้องเจอ บาย